ต่อนะคะ ตอนที่เจ็ดนะคะ อันนี้เมื่อสักครู่เป็นตอนที่หกละ เราเกรดตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็จะเก็บ เก็บชิ้นงานไปก่อน อ่า ตรงนี้เก็บนะคะ เราก็จะเอาตัวปกทั้งหมดลงมานะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ เมื่อสักครู่เรา grading ตรงคอกว้างเท่าไหร่เอ่ย คอกว้างเราหนึ่งสี่เท่ากับเราต้องเกรดตัวไปปกเท่าไหร่คะ ครึ่งนิ้วถูกไหมคะ ครึ่งนิ้วนะ เราก็คุมเลยค่ะ คุมอันแรกจุดแรกก่อนเนาะ จุดต้นทางก่อน อย่างนี้เสร็จแล้ว control ค้างที่เหลือละ คลิกอย่างนี้ ไปแนวไหนคะ แนว X เราก็ใส่จุดห้าศูนย์กดเครื่องหมายค่ะ มาละ ให้สังเกตสี เมื่อได้แล้วให้สังเกตสีว่าสีไปทางไหนคะ ไปทางด้านซ้ายมือก็คือใหญ่ขึ้นถูกต้องนะคะ อ้าว คลิกที่จุด เราพลิกด้านค่ะ ให้มันไปทางนี้ เห็นไหมคะ คลิก คลิก คลิกที่จุดนะคะ แล้วกดคำสั่งนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ เกรดตรงนี้ นี่ก็คือเสร็จแล้วของตัว grading ตรงปกนะคะ เราจะปิดตารางปิดค่า grading ก่อนก็คือ เอฟ สี่ เราจะมาดู เอฟ สิบเอ็ด หน่อยนึงว่าหลังจาก grading แล้วตะเข็บมีอะไรผิดปกติไหมโอเค ไม่มีนะ เราก็จะมาเช็คนี้ โอเคค่ะ งั้นเราต้องการเก็บชุดนี้นะคะ ต้องการเก็บชุดนี้ทำงานแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ เรากดคำสั่งนี้ก็ได้ค่ะ กดตัวล็อก มันจะทำงานชิ้นเดียว เมื่อเก็บเสร็จแล้วเราก็ปลดล็อกทีนึงนะคะ อ่า จากนั้นเราก็จะเอาชิ้นแขนลงมา ชิ้นแขนตัวนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะ grading ให้เขานะคะ อันแรกเลยเราก็เปิด เอฟ สี่ ก่อน นี่เป็นแบบนี้นะคะ เอฟ สิบเอ็ด ปิดไปจะได้ไม่เกะกะ เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็คุมที่จุดนี้นะคะ ชิ้น ชิ้นแขน ความยาวแขนด้าน Y ให้ต่างกันที่เท่าไหร่ดีคะ ครึ่งนิ้ว เท่ากัน แต่บังเอิญเราบอกว่าไม่อยากให้เท่ากัน ก็คือไซส์ เอ็กซ์ เอส กับไซส์ S เท่ากัน ศูนย์ นะคะ M กับ เอ็กซ์ แอล เท่ากันนะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล เท่ากัน ศูนย์ แล้วคลิกคำว่าอะไรคะ นี่ฝั่งไม่เท่ากัน คลิกค่ะ ก็จะเป็น สามค่า ก็คือค่า หนึ่ง สอง ต้น แล้วก็ของตัวมันเอง เห็นไหมคะ นี่นะ เมื่อเราได้นี้เสร็จแล้ว ปลายแขน ปลายแขนเราจะให้กว้างเท่าไหร่คะอ่าปลายแขนเราอยากจะให้ต่างกันที่ครึ่งนิ้ว นี้ จุดห้า นะคะ เท่ากันเฉพาะ x ไหมเท่ากันเฉพาะ x จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเป็นคู่คู่นี่พอเราได้ปลายแขนละอ่ะต้นแขน นะคะต้นแขนเราก็อยากจะออกที่เท่าไหร่เอา อ่านดู เป็นอย่างนี้นะคะเราก็เลื่อนมา ต้นแขนถ้ามีสเปคเราก็ใส่ไปนะคะอย่างเช่นต้นแขนตรงนี้อาจจะเท่าปลายแขนนะคะเราก็มา copy คลิกจุดต้นทางที่มีค่าเกรด copy คุม เอาด้านไหนคะด้าน x copy x อย่างเดียวเป็นแบบนี้นะคะต่อมาเราจะมาเกรดเรื่องวงแขนละเราก็จะต้องทำไมคะเอ่อเปิด ตัวนี้ก่อน นะคะแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย กดบวกปุ๊บจะเป็นระยะทางนะคะกดบวกนี่คือระยะทางของเขาจากนั้นเราค่อยมาทำที่ตัวนี้โดยใช้วัดระยะทางตัวนี้นะคะคลิก คลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อยนี่เราคลิกตามเข็มนาฬิกานะคลิกตรงนี้ จากนั้นเรากดสัดส่วนออกค่ะนี่แล้วพิมพ์ตามตัวเลขที่เราต้องการเลยไซส์นี้ มัน เจ็ดจุดสองสี่ เลื่อนลงมา เจ็ดจุดหก สอง อ่าต่อมา แปดจุดสามแปด แปดจุดเจ็ดหก มีอีกไหม อ่า เอ็กซ์ แอล แล้ว เอ็กซ์ แอล ตรงนี้ล่ะ ยกเลิกก่อนนะ เราก็เอานี้กว้างหน่อยอ่ะมาละอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิกปล่อยไปทางคลิกปล่อยอ้าวระบุตัวเลขเลยนะคะ นี้ เจ็ดจุดสองสี่ เลื่อนคีย์บอร์ดลงเลยนะคะ เจ็ด จุดหก สอง เลื่อนเลื่อน แปดจุดสามแปด แปดจุดเจ็ดหก เก้าจุดหนึ่งสี่ โอเคคุณต้องการปรับทิศไหน อันนี้คือจุดที่หนึ่งเราต้องการปรับละจุดที่หนึ่ง แล้วเราจะเลือกทิศทางอะไรต้องเป็นแนวเฉียงนะคะจำได้ไหมเวลาที่เราสร้างหัวแขนสูง มันสูงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับด้านแนวนอน นั่นหมายถึงหัวแขนสูงเท่ากันทุกไซส์เราต้องปรับแนวเฉียงนี่แล้วแก้ไขจุดที่หนึ่งด้วยตามนี้ตกลง เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะนี่พอเป็นแบบนี้เรารู้เลยว่าต้นแขนที่เราออกไปอ่ะไม่ใช่ละเราก็มาคลิกที่จุดนี้ ต้นแขน อันนี้ด้าน Y ใช่ไหมคะ Y คือขึ้นลงอย่างนี้อ่ะ ขึ้นลงอย่างนี้เราต้องการให้เป็นศูนย์ลองใส่ศูนย์ดูนะศูนย์ แล้ว อันนี้เท่ากันทุกไซส์ของ y ตัวนี้ จะลงแบบนี้ละเห็นไหมคะพอลงแบบนี้เราขอเช็คอีกทีหนึ่งนะคลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อย นี้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราเลือกคำสั่งเฉียงเนี่ยมันคือมันก็จะปรับขึ้นลงใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวอันดูรอบหนึ่ง นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะขึ้นขึ้นสูงสีแดง สีแดงสูงปื๊ดอย่างนี้เลย ซึ่งเราไม่ต้องการเราต้องการให้มันตกลงเพราะนั้นถ้าเราต้องการให้มันตกลงอย่างเงี้ยต้องเป็นแนวอะไรละคะ เป็นแนว Y ละอ่ะเราก็ปรับใหม่ทีหนึ่งนะ คลิก แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ออกไม่ได้ออกค่า grading นี่ไม่ได้ออกเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรต้นแขนกว้างนะคะเราจะมาปรับตรงนี้อย่างเช่น เช่นนะอย่างนี้เราเอาตรงนี้เป็นศูนย์นะ อ่ะ y ศูนย์ x ศูนย์เป็นแบบนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะกรณีที่เราไม่มีต้นแขนกำหนดนะคะเราก็คลิกที่คำสั่งตรงแขนวัดวัดอะไรเอ่ยตัวนี้วัดโค้ง เราจะออกมาทางเป็นแนวอะไรคะแนวนอนแล้วนะนี่แนวนอนหรือแนวเฉียงก็ได้นะคะเฉียงก็ได้นอนก็ได้เราก็มาเลื่อนใกล้ๆ ก่อนเลื่อนใกล้ๆเราต้องทำไมคะ มาวัดต้นฉบับก่อน นี้แล้วกดบวกเราได้ต้นฉบับละ จากนั้นเอานี้วางไว้นะคะ นี่คลิกมา คลิกคำสั่งนะคะคลิกปล่อยไปทางคลิกปล่อย เลื่อนมานะคะทิศทางที่เราจะแก้ไขคือทิศนี้เนาะทิศที่ที่หนึ่งนะเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้นนะคะคลิกเลยค่ะตัวเลข เจ็ดจุดสองสี่ เจ็ดจุดหกสอง แปดจุดสามแปด แปดจุดเจ็ดหก เก้าจุดหนึ่งสี่นี้นะคะตกลงเห็นไหมคะ จะเป็นอย่างนี้ให้เห็นไหมอันนี้มันก็จะออกอัตโนมัติเลยนะคะ curve ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วทุก shape ก็จะเหมือนกันหมดคราวนี้เราจะเช็คแล้วนะคะว่า มันลบแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นศูนย์จริงไหมเรามานี่ คลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อย ใช้ L ลบ เห็นไหมคะ เป็นศูนย์ตกลง ศูนย์ สอง ศูนย์เลยอันนี้ของครั้งแรกใช่ไหมคะของตัวเสื้ออันนี้เป็นของตัวแขนออกมาเป็นศูนย์ ก็จะเป็นอย่างนี้เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะเราสามารถเอ่อ adjust ตัวปลายแขนได้ว่าเหมือนเราแจ้งลูกค้าว่าอันนี้ปลายแขนที่คุณให้มา มันไม่สวยนะคุณลองขอปรับได้ไหมอ่ะแนว x นะคะเราจะขอปรับเป็น เป็น jump size ดีไหมนี่ jump size ก็คือเป็นชุดๆเลยชุดนี้เป็นศูนย์ นะคะ อันนี้ศูนย์นี้ศูนย์แล้วก็ไม่เท่ากัน x ละนี่ไม่เท่ากัน x จะเป็นอย่างนี้ สวยกว่าไหมแต่ถ้าเกิดลูกค้ามองแล้วเออไม่ไม่ค่อยโอเคเราอาจจะเอา x นะคะเป็น สักสามแปด นี่นะคะสามสิบแปดเท่ากันทุกไซส์ X ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี้ ก็จะเสร็จเรียบร้อยละนี่นะคะเราก็จะเสร็จในเสื้อ เอาลงมาดูทุกอันเลยจำได้ไหมกดอะไรคะ กด Ctrl Ctrl เอฟ เก้า นี่ก็จะออกมาทุกไซส์แบบนี้เห็นไหมคะจากนั้นเรากด เอฟ สิบ ออกค่ะนี่ให้มีเส้นจุดเกิดขึ้น หลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วเราทำอะไรต่อคะกด เอฟ สี่ ออกค่ะแล้วกด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อเช็คความเรียบร้อยก่อนตะเข็บอะไร มีการเบี้ยวไหมเนื่องจากว่าเวลาที่มีการ grading หรือมีการแก้ไขชิ้นงานเนี่ย เส้นต่างๆในในนี้มันจะมีการคาดเคลื่อนเหมือนเราทำมือทุกอย่างเลยนะคะเมื่อเราเช็คอะไรเรียบร้อยเสร็จละเราก็โอเคเซฟจากนั้นเราลองมาใช้คำสั่งนะคะอันนี้เราแทบจะใช้หมดทุกตัวละ ตัวตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งกระดุมนะคะเราจะมาทำงานตำแหน่งกระดุมกันคลิก ตรงนี้ทำงาน แล้วก็ปลดล็อกทีหนึ่งนี่นะคะตัวเลขตรงนี้เราต้องการปิดทำยังไงคะตัวเลขตรงนี้กดอะไรเอ่ย เอฟ เจ็ด นะคะเห็นไหม เอฟ เจ็ด นะ เอ่อเราต้องการที่จะ ใส่ตำแหน่งกระดุมให้เขา นี่กระดุมนะคะ กระดุมต้องติดตรงไหนคะ อันนี้คือหน้าสาบพับถูกไหม อ่านี่คือตำแหน่งกระดุมถูกไหมคะดูรอยรอย mark เนาะนี่คือตำแหน่งกระดุมเมาส์ นี่นะคะ คลิก คลิกลงมาละ เดี๋ยวขอใหญ่ๆหน่อยนะ คลิกนี้นะคะคลิกจุดต้นทางคลิกเลยค่ะ คลิกเสร็จปุ๊บเขาก็ถามเราแล้วว่าจากตรงนี้เอาลงมาเท่าไหร่เป็นเม็ดแรกเม็ดแรกลบเม็ดแรกเท่าไหร่ดีเอา สามนิ้ว อ่าแล้วเม็ดต่อไปล่ะช่องไฟต่างกันที่เท่าไหร่ ลบอันนี้ลบกับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ลบนะอันนี้ก็ต้องลบอ่า เราก็เอาแต่ละอันแต่ละเม็ดสี่เม็ดอ่าสี่สี่นิ้วนะคะเอากี่เม็ดดีล่ะเอาห้าเม็ด นะคะตกลง เราก็มาดู หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเม็ดละเห็นไหมคะนี่คือการสร้างกระดุมนะอันนี้เวลาที่สร้างกระดุมกด เอฟ สี่ หน่อยค่ะ เอฟ สี่ เราจะเห็นไหมคะอ่า เอฟ สิบเอ็ด ออกค่ะเพราะเราตรวจเช็คแล้วนะว่าเส้นตะเข็บโอเค เราจะเห็นว่า มันไม่มีการ grading เลยเราจะทำยังไงดีเราอยาก grading การ grading เฉลี่ยนะคะ มาที่กระดุมหลายเม็ดนี้นะคลิกเมาส์ซ้ายคลิกปล่อยคุมเลยค่ะ คลิกจากนั้นคลิกคำสั่งตัวนี้ copy มันมีเลขหนึ่งเห็นไหมคะคลิกที่ ตรงนี้นะคลิกหนึ่ง ตกลงคลิกที่กระดุมค่ะเห็นไหมคะเขาเฉลี่ยให้เราละ เนี่ยคือการการเฉลี่ยแบบกระดุมนะคะ นี่ก็จะเป็นนี้เม็ดแรกเขาจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ เพราะมันหนึ่งสี่เขาก็คงมองแล้วว่ามันน่าจะเท่านี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะเขาจะยึดจากตัวเลขที่เยอะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าแบบนี้เราไม่ชอบนะคะอ่ะเราคุมใหม่ทีหนึ่งคลิกปล่อยคุมนะคะแล้วเราก็คลิกคำสั่ง copy เราก็ใช้ลองใช้ตัว ตัวข้างบนดูนะคะคลิกหนึ่ง ตกลงแล้วคลิก ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะมันจะยึดจากด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นว่าเราต้องการด้านไหนถ้าด้านนี้ปุ๊บเนี่ยชายเหลือเยอะแต่ว่า ตำแหน่งของเม็ดแรกก็จะเป็นแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเราควรจะเอาแบบนี้ดีกว่าไหม นี่นะคะเราก็ควรจะเอาแบบนี้ดีกว่าคุมอย่างนี้แล้วก็คลิกคำสั่งนะคะคลิกแล้วก็คลิกวาง ตกลงจากนั้นเราค่อยทำไมคะมา grading ตัวนี้ นะคะ มา grading ตัวนี้ว่า มา grading ตัวนี้นะคะว่าเราอยากจะให้มันลงที่เท่าไหร่ อันนี้เราหนึ่งแปด ขอดูค่าเกรดก่อนค่าเกรดอันนี้หนึ่งสี่อันนี้เราก็อาจจะเอาเป็น น้อยเนาะไม่น่าล่ะระบบก็ถึงไม่ทำให้เอ่อเอาเป็นจุด ศูนย์หก เท่ากันทุกไซส์ แนว y เท่ากันทุกไซส์ ก็จะเป็นนี้อิบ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 นะคะอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่ง